กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่กดเข้ามาดูกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับการกด rank ชิลๆนะฮะคนเดียวเหงาๆนะฮะ ซึ่งวันนี้เรากดมาเป็นกิลเดอร์นะครับเพราะผมตั้งใจเอามาขัดแกร็กกับนาตาย่านะ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
คือต่อให้นาตาย่ามีการซีซีเนี่ยเราก็ไม่ได้กลัวนะแล้วก็เอามารับมือแก๊กได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับเกมนี้เพราะว่า support เราเป็นทาร่านะ
กับศัตรูไปด้วยกัน
ไม่มีซีซีเราก็เลยเอาเป็นกิลเดอร์มานะครับ เริ่มแรกมาเราก็ โอ้โหเหมือนจะบวกกันเลยนะฮะ เหมือนคาเฟนี่จะไล่ยิง carry เรานะฮะ เราก็ยิงสวนไปหนึ่งทีครับ stun ให้แล้วก็ให้ลาวิวเราค่อยๆยิงไปนะฮะเราก็เดินไล่เอา แล้วเหมือนจะตายไหมฮะ แต่ว่าข้างล่างเราล่วงไปก่อนนะครับผม แล้วยังไงผมพยายามจะไล่นะครับช็อตนี้แต่ว่า skill หมดพอดีครับแล้วแกเข้ามารับด้วยแต่ว่าถ้าไม่กลับแบบนี้เรียบร้อยครับแบบนี้รอดยากครับ แล้วผมโดนดึงนะต้อง flicker ออกมาก่อน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเค อาวิวมารับด้วยนะฮะก็รอตัวไปครับ เลือดน้อยนะก็กลับไปรีเลือดครับ กลับมาลุยกันต่อครับ แล้วผม stun ทีนึงผมกะจะหยอกนะแต่ว่าทาร่าดันกระโดดเข้าไปซะงั้นนะฮะ แล้วไม่มี skill ออกด้วยผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะทำได้แค่ยิง stun ให้ทีนึง แล้วก็โอเครอดไปนะครับเพราะฉีมก็มารับด้วยนะครับเป็นฉีมิลิมด้วยนะครับ skin ในเกมนี้ แล้วตรงกลางจะบวกกันไหมฮะน่าจะไม่มีอะไร ก็เขี่ยคีไปครับ แต่ว่ามาจ้า ulti ไปแบบนี้ น่าจะรอดยากนะครับ แล้วเขายังมี flicker นะ ก็ยังดีนะครับมาเรามาปิดได้ แล้วก็ได้มาเป็นมาจ้านะครับ แล้วก็พยายามจะเก็บนาตาย่าอีกตัวนะแต่ว่ามาเราโดนสวน ร่วงไปครับแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าแลกกันไปนะได้นาตาย่ามาด้วย แล้วคาเฟนี่ลงมาแบบนี้นะครับ ผมตั้งใจจะยิง stun แต่ว่ายิงไม่โดนนะฮะ ก็เกือบตายเหมือนกันช็อตนี้ แล้วเหมือนมาจ้าเขาจะมาปิดด้านซ้ายนะ
โจมตีเลนกลางของเราถูกโจมตี
แล้วฉียังไงครับเรา stun ให้ทีนึงโอเคไม่มีอะไรครับรอดไปครับ แล้วมาเคลียร์ creep ตรงกลางกันต่อครับ แล้วเหมือนแกร็กจะ ลงไปเติมด้านล่างนะ ป่าเขาก็อยู่ด้านล่างผมตั้งใจจะไป
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอาบนนะแต่ว่าข้างบน เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับก็เลย เลี้ยวไปลงล่างแทนนะฮะ เพราะเหมือนข้างล่างเขาจะบวกกันนะ แล้วผมพยายามจะยิง stun ช่วยนะฮะแต่ว่าโดนเอรันดอร์ล้างพอดี แต่ไม่เป็นไรครับม้าเรายังเก็บมาได้นะ ถือว่าค่อนข้างเป็นงานนะครับม้าคนนี้ แล้วก็ล็อกให้ทีนึงครับเรียบร้อยฮะ ร่วงไปหนึ่ง แล้วมาจ้า skill หมดแล้วด้วยเรียบร้อยครับเป็น double kill ไปนะฮะ สำหรับกิลเดอร์แล้วผมตั้งใจจะไปเวทต่อนะแต่ว่าไม่มี buff ฟ้าละก็เลยไปเคลียร์กลาง แล้วด้านบนเก็บ 2 ตัวไปนะฮะ สำหรับทาร่าบอกเลยว่าเขาคนนี้นี่ดุดันจริงๆนะฮะพร้อมจะใส่ทุกคนที่อยู่ตรงหน้า นะฮะ แล้วยังไงต่อครับเราเดินตามม้านะรอซ้อนเลย จะเข้าไปเวทนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ย เอรันดอร์ค่อนข้างพิวนะตอนแรกผมจะดักนึกว่าเขาจะกดมาเนี่ยฮะ เนี่ยครับ กิลเดอร์ค่อนข้างแพ้ทางเอรันดอร์เลยนะ เพราะตัวมันวิบวับวิบวับอ่ะ แต่ก็ยังดีม้าเราเป็นงานครับเก็บมาได้แล้วก็ รอดด้วยครับได้ double kill ไป บอกเลยว่าเอาเรื่องจะจัดนะฮะม้าคนนี้ และเหมือนจะเอาป้อมกันด้วยนะฮะ ก็ตรงนี้ถ้าไม่มีอะไรก็ค่อยๆเคลียร์ creep ไปนะครับ ค่อยๆต่อไปเรื่อยๆนะครับตัวเรา แทบไม่ต้องเข้า fight เลยนะแบบเพราะว่าเพิ่งปรับมาใหม่เนี่ยตัวกิลเดอร์ยิงได้ค่อนข้างที่จะไกลเลยนะคือแบบบางทีมองไม่เห็นตัวแต่ว่า skill มาจากไหนไม่รู้นะแถม stun ด้วย late game นี่4 วิยิงทีนึงนะฮะ แล้วทาร่าเราเก็บมาได้ครับ สวยจัดๆดุดันมากนะฮะเกมนี้ ทั้งทาร่ากับม้าของเรานะฮะ และเหมือนจะเก็บมาได้2ตัวด้วยนะ เอาเรื่องมากนะครับแล้วเราก็ค่อยๆยิงไปเรื่อยๆนะ คอยช่วยสนับสนุน carry ไว้ฮะ ยิง stun ไปเรื่อยๆครับอาจจะไม่ได้ kill ก็ไม่เป็นไรฮะคอยทำจังหวะให้เพื่อนได้ค่อนข้างดีเลย เพราะถ้าไม่มีเราเนี่ยซีซีเราค่อนข้างน้อยนะ น่าจะมีแค่ฉีอีกตัวหนึ่งถ้าไม่มีกิลเดอร์นะครับ นะฮะถ้าไม่มีอะไรก็ยิงต่อไปเรื่อยๆได้ครับ ค่อยๆยิงไป เหมือนด้านบนจะมีประเด็นอีกแล้ว ด้านบนยังไงครับ มันจะมีคนโดนลุมฮะแต่ก็เก็บคาเฟนี่มาได้นะ ถือว่าสวย บอกเลยว่าเกมนี้คาเฟนี่นี่แทบไม่ได้เล่นนะฮะแล้วเหมือนแก๊กจะหลุดหรือเปล่าครับอยู่ดียืน warp เราก็ต่อไปเรื่อยๆนะ ส่วนข้างบนเขาเนี่ยก็เหมือนจะหาเรื่องบวกกันตลอดเวลาเลยนะครับเนี่ยแทบไม่ได้พักหายใจ นะครับเรายิงไปเรื่อยๆนะ late game นี้ยิงทีมีครึ่งหลอดนะครับตัวบางๆบอกเลย เหมือนจะไม่เจ็บ แต่ก็ร้องเหมือนกันนะ แล้วตรงนี้เราได้ป้อมกลางมาครับเหมือนจะเล่นต่อนะ แล้วมาจานตีแล้วด้วยเรียบร้อยครับร่วงไปอีกหนึ่ง ฝั่งตรงข้ามตาย3นะครับแบบนี้น่าจะได้บาแรก โอ้แต่ว่าเสียดายนะครับคลิปหมดพอดี ต้องรอเว็บคลิปนะ ก็เลยยังไม่ได้บาแรก ก็มาเอา buff ฟ้านะ อ้าวเพื่อนมาให้บ้าฟ้าเราว่า กดยูยูไปทีหนึ่งนะฮะ คือถ้าเราได้บ้าฟ้าเนี่ยเราจะยิงได้เรื่อยๆเลยนะไม่ต้องกลับบ้าน ผมก็เลยต้องหามานานะครับ ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ เนี่ย แต่ข้อเสียก็อย่างว่าแหละครับเป็น mage ก็ใช้ mana ค่อนข้างเยอะนะ อันนี้ขนาดผมเอาพลังแฝงรี mana ตอน ใช้ skill โดนฮีโร่มาแล้วนะ ก็ยัง ตัวมันยังใช้ mana เยอะครับก็เลยอันนี้นิดนึง แล้วผมพยายามจะมาป่วนเอรันดอร์นะฮะแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ทำได้แค่ยิง stun ก็โดนบ้างไม่โดนบ้างครับตัวนี้ยิงโดนค่อนข้างยากเลยทีเดียวนะฮะ ตัวมันวิบวับอะ แต่ยากแล้วมีมันม่วงมาแบบนี้น่าจะได้บาเรกครับ เราก็ยิง stun ไปเรื่อยๆนะ โอเคได้บาเรกมาแล้วเพื่อนจะยังไงครับโอเคแล้วเอรันดอร์พุ่งเข้ามาแบบนี้ล่วงไปครับ
โจมตีบ้านศัตรูเลย
เหมือนจะยังจบไม่ได้นะครับเพราะว่ามันม่วงหมดพอดี เราก็รอ skill นะ ยิงตันไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบแล้วก็พยายาม คอยทำจังหวะให้เพื่อนนะ ตัวมันค่อนข้างป่วนเลยนะครับอาจจะไม่ได้คิวก็ไม่เป็นไรนะฮะ
ถูกส่งออกไปแล้ว
ก็ประมาณนี้ครับ แล้วผมยิงไปได้มาจ้ามาตอนไหนผมก็ไม่รู้เรื่องเลยฮะ ยิงมั่วๆได้คิวได้ไง แล้วเอนันดอร์เหมือนจะหิวผมนะฮะเรียบร้อย ร่วงไปหมดครับแล้วเหมือนแก๊กเขาจะออกนะ ยืนนิ่งเลย เกมนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรครับ เป็นเกมไวเลยนะเกมนี้ เรียบร้อยฮะ Victory นะฮะ ก็เรียบร้อยนะครับผมเกือบจะได้2ดาวแล้วนะเกมนี้ น่าจะขาดแต้มอีกประมาณหนึ่ง แต่ก็โอเคครับเป็นตัวที่ถือว่าค่อนข้างป่วนเลยแล้วก็กลับมา meta อีกครั้งนะหลังจากกลับมาถือว่าป่วนใช้ได้ครับ ตัวทำจังหวะ CC เยอะมี skill ยิงไกลขัดแอนเน็ตได้ขัดแกล็กได้นะแต่ว่าจะแพ้ไปทางพวกตัวพริ้วๆหน่อย ก็เกมนี้ไม่ได้ M ไม่เป็นไรครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นกิลเดอร์ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah.